เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิเดวขาขวา ทับขาซ้า,ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ขึ้นมือข้างขวาจรดนิ้วหัวไปมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสอยสบายหลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบายคลล้กับตอนที่เราใกล้จะนอนหลับจะ่ไปบีบเปลือกตาอยกดลงในตาแลจ๊ะหลับตาปิมพลิมบุบลตานิดๆอย่าถึงก็ปิดสนิทหน้าเราจะได้ผ่อนคลาย ซึ่งจะปล่อยกล้ามเนื้ทุกส่วนะละผ่อนคลายตามไปด้วยแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้รู้สึกกายสบายใจก็จะได้สงบแล้วก็ทำใจใเบิกบานให้แจ่มชื่นไอสะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส <S <S ไร้กังวนในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางตามใจเราให้ว่างว่าให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของตึกรามบ้านช่องธรุรกิจการงานครอบครัวการศึกษาเราเรียนหรือเรื่องอะไรที่หนักหนจากนี้นะจ๊ะม่ปลดให้ปล่อยให้วางหมดคลายความผูกพันให้หมดเพราะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้อง พลาดพลาดจากสิ่งเหล่านี้ไปเพราะชีวิตในโลกมนุษย์นี้เนี่ยมันมีเวลาจำกัดวัตถุประสงค์ของชีวิตคือเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งสแสวงบุญสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นอกนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องรองลงมาเป็นเครื่องอาศัยกันชจ่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคลายความผูกพันในช่วงที่เราจะได้นั่งสมาธิจเจริญสมาธิภาวน,นาเพื่อให้ถูกประตูประสงค์ของชีวิต อย่าเป็นเรื่องสำคัญนะลุงนะต้องหัดฝึกหัดตัดใจทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งและการนิ่งอย่างเดียวให้คุ้นเคยทีเดียวจะต้องฝึกอย่างนี้เนะี่ยแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับทินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งเส้นด้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หล,ลับที่ตื่นแล้วก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะทิภาณที่พระเจาพระอา,หารหันต์ทั้งหลายท่านเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ เป็นเส้นทางเอกสายเดียวเท่านั้นนะ่ะที่หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาตของพยามารเป็นทางรอดของเราเพราะว่าทางอื่นนั้นเนะ่พยพญามารเขาครอบครองไว้หมดแล้วนะ่ยมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละคือทางสายกลางภายใน ที่มีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลากลายฐานที่เจ็ดแล้วก็ต้องเป็นฐานที่เจ็ดด้วยเพราะว่าเป็นฐานที่ปณิพานท่านตั้งแต่เริ่มมีธาตุมีธรรมเห็นจำคิรู้มาเนี่ยได้ลักตรงนี้าไว้เป็นบางสาเด็จ ว่าเป็นทางเดียวที่จะหลุดลอดได้ไปสู่อายธนะนิพพานได้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่บริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายที่เรียกววิสุทธิมัคเป็นเส้นทางห่นการหลุดพ้นจากการบังคับบัญชาปะยายามนตที่เรียกวามุติมัค เป็นเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้ามีชีวิตที่ประเสริฐสูงส่งบริสุทธิ์แล้วก็สุขเป็นนิลันเรียกว่าอริยมรรคเส้นทางตรงนี้เส้นทางเดียวเท่านั้นที่มีจุดเริ่มตน้นติดฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเราจะต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ และวก็ต้องจับจุดไอ้ได้จุดเริ่มต้นตรงนี้ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิตซึ่งเป็นจุดจบของชีวิตจุดสิ้นสุดจาการอาใจรนะมาหยุดนิ่งนงินุ่มๆนุ่มิสู่กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนะี่ยทุกวันทั้งวันทุกอริยบททุกๆภารกิจ ในชีวิตประจำวันต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะลูกนะนะเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวจะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องที่ทำให้ความคิดถูกต้องความพูดถูกต้องการกระทำถูกต้องแล้วก็ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ถูกต้องถูกหลักวิชาทีเดียวผู้รู้ทั้งหลายมีประสมหม้อสมุทรเจ้า เป็นต้นท่านก็เดินทางนี้แหละหลังจากที่ทําพิจารณาในดวงปัญญางั้นก็แจ่มแจ้งว่าคนสัตว์สิ่งของทรัพย์อวัยวะชีวิตก็เป็นของชั่วคราวมัมีสาระกานสารอะไรที่จะไปยึดมันตือมันไปผูกพันเพราะนั้นท่านกำลังสละทรัพ์ เอาวิวากระทั่งชีวิตแล้วก็ททำใจให้หยุดนิ่งสนิทตรงเนี้ยนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้หยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอาหารหันตสมมาสมุทัยเจ้าไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากการหยุดนิ่ง หยุดใจอย่างเดียวนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะถ้าใจเราหยุดได้เราจะเข้าใจสิ่งนี้เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยใจที่ประเกบาไปด้ด้เห็นจำคิดรูน้นะที่กระจายกระจายกระเจอกระเจ,เจิงกันไปในเรื่องราวต่างๆ คนสัตว์สิ่งของสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้ดมได้ลิ้มรสถูกต้องสมผัตนึกคิดอะไรต่างๆเหล่านั้นใจมันจะกระเจิงไปสู่สิ่งเหล่านั้นต้องมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันให้นิ่งหยุดนิ่งอย่างเดียวเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายนี่นแหละ แล้วก็จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเราตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรมกายมนุษย์ละเอียดทิพพรมรุปภูมิกายธรรมโคตพูโสดาสิกิทาคารนาคาอรหัตจะเป็นกายที่ซ้อนกันอยู่ภายในโดยที่เราไม่ทราบมาก่อนพอมีอยู่ จนกระทั่งมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนี่แหละโดยแจ้งเห็นแจ้งแทง,ง,งตลอดในสิ่งที่มีอยู่ในตนจนหลุดพ้นจากกิเลสอสวะความทุกข์ทรมานชีวิตตายแล้วนำมาถ่ายทอดเราถึงจะทราบเพราะนั้นหยุดนี่สำคัญะลุกนะหยุดนี่เป็นหลักวิชาสำคัญ เราจะต้องฝึกให้หยุดให้ได้ลรวคองให้หยุดให้ได้ให้มันนิ่งอย่างนี้เพราะสิ่งที่เราอยากจะเข้าถึงก็มีอยู่แล้วในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราคือพระรัตนตนาไตรใสบริสุทธิ์อยู่ภายในพระเดันสำคัญตั้งจุดเริ่มต้นตรงนี้ ต้องให้ความสำคัญนะจ๊ะฝึกไปเรื่อยๆเลยให้หยุดนิ่งพอถูกส่วนแล้วเราก็ใจมันจะตกสูงเหมือนสุญญากาศอย่างเง้ยแหละมันโล่งว่างเบาสบายแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ ใสเกินความใสใดๆในโลกอย่างน้อยก็เหมือนกระจกมือนน้ำใสๆหรือเหมือนเพชรลูกที่เจระะในแล้วไม่มีตำหนิเลยมันเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสุขที่เราไม่เคยเจอมาก่อนสุขที่ปราณีตไม่มีขอบเขต กว้างขวางไหมครับแคบไม่อึดอัดทำให้เกิดความบึงพอใจมีชีวิตชีวาอย่าไม่เคยเป็นว่าก่อนเลยดวงธรรมดวงนี้รลอปถมมักจะมาพร้อมกับสิ่งนี้ความสุขความบริสุทธิ์ความเกลียเกล่าของใจเราจะมีความรู้สึกแตกต่างจากเดิมเราจะแยกออกว่า ระหว่างใจที่บริสุทธิ์ที่เกลี้ยงเรากับที่ผ่านมาที่มันไม่บริสุทธิ์มันต่างกันอย่างไรแต่้เราควรจะพึงพอใจในความรู้สึกชนิดไหนความบริสุทธิ์หรือว่าไม่บริสุทธิ์สิ่งผลสรุปจะเกิดขึ้นณนะตอนที่เราเข้าถึงว่าเรามีความพึงพอใจในความบริสุทธิ์ที่มาพร้อมความสุขนี้มากไอเดียวดวงธรรมนี่จะนําสิ่งเหล่านี้มา ความชัดความใสความสว่างความสุขความบริสุทธิ์ความรู้สึกเป็นตัวของเราเองเป็นอิสระนะเป็นตัวตนของเรานะเป็นอิสระมีความรู้สึกปิติภาคภูมิใหญ่เป็นใหญ่อยู่ในตัวจะอยู่ตรงไหนของโลกก็จะมีความสุขได้ ด้วยตรวงตัวเองดวงธรรมนี้ก็จะบังเกิดขึ้นเป็นดวงใสซ,ซึ่งเราจะต้องฝึกให้ได้ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ฝึกจนกว่าเราจะครอบครองดวงธรรมดวงแรกนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์คือหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินหกเมนตีลังกาเคลื่อนไหวไกาย ็ยังติดอยู่ตลอดเวลาเหมือนออกกาวชั้นดีแปะติดเอาไว้ที่กลางกายถ้าติดได้อย่างนี้แล้วเราก็ความรู้อะไรต่างๆของพระสมมสติเจ้าที่ท่านถ่ายทอดสั่งสอนเรามาเราจะแจมแจ้งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ก็ปิติภาค,ภ,าคภูมิใจว่าก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราว่าคนอย่างเราเนีี้มาถึงขนาดนี้แล้วหรือมันจะมีความมั่นใจในตัวเองสุขใจเบิกบานใจว่าเราก็เป็นผู้รู้ผู้ผตื่นผู้เบิกบานแล้วกับเขาเหมือนกันนี่ดวงใๆอย่างนี้นะจ๊ะเพราะนั้นลูกต้องฝึกหยุดนิ่ง และครอบครองให้เป็นสมบัติของเราให้ได้ถ้าเราครอบคลองได้ใจจะเกิดฉันทะคือชอบสมัครใจรักที่จะนั่งสมาธิเองจะฝึกใจหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เองมีความชอบในระดับที่ใครมาบอกให้เราเลิกนั่งสมาธิ เราไม่เอาไม่ยอมนะ่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาหรือเป็นทา้าวสกัดเทวราชพระอินทร์นะี่มาบอกให้เราเลิกเราก็ยังยืนยันว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วก็ไม่ชอบอยู่ใกล้ที่ผู้ที่บอกให้เราเลิกไม่ว่าจะเป็นหน้าอินหน้าพลมเลยอนะล่ะไปไกลๆอย่างนั้น ความรู้สึกที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนมันมาพร้อมกับดวงใสๆก็ได้เราฝึกต,ตรงเนี้ยให้หยุดนิ่งที่จะอยู่ตรงนี้ได้สำหรับนักเรียนใหม่เขาจะต้องมีหลักของใจที่ยึดที่เกาะของใจที่เรียกว่าเบยกรรมนิมิตนึกเป็นภาพภาพเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆ หรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวผองใสๆของสว่างสว่างหรือของที่เราเคารพเลื่มใสเช่นองค์พระพุทธรูปตัวแทนพระสมมติมรดจา้าหรือพระเด็บคุณหลวงปู่อยู่ตรงกลางกายใจเราจะได้ผูกพันด้วยความเคารพเลื่มใส ไอ้นึกไปอย่างนั้นอ่ะอย่างต่อเนื่องเบาๆสบายๆไม่ใช่เพ่งนะจ๊ะนิ่งพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาไปเรื่อยๆเลยอย่างเบาๆสบายสบาย จนกว่าใจของเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดใจนิ่งใเฉยค่ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเราเพิ่งผ่านงานมาได้สองวันงานหล่อลบเหมือนไปเดือบหลวงปู่ด้วยซองคำกระแสทานแห่งบุญเนี่ยจังไหลต่อเนื่องในมือมนุษย์ถึงเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ลูกเราจะต้องรักษาใจให้บริบสุทธิ์ให้ฟองใสทำใจให้ปลื้มปิติยินดีในมหากศุศลที่เราทำผ่านมาว่าเราได้บวชเราบุคคลอันเลิศบุคคลผู้ประเสริฐผู้มีพระคุณต่อเราและโลกใบนี้ที่อยากจะหาใครมาเสมอเหมือนท่านได้ เป็นพระผู้ปราบมรรคที่จะนำเราไปสู่ที่สุดแห่งนมนำสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ที่สุดแห่งนำอย่างรอดปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะมีสุขเป็นนิรันดรบุญนี้ก็ยังเกิดขึ้นกับเราอย่างต่อเนื่องทีเดียวเป็นดวงใสเป็นบอกเกิดในความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราให้ทำใจให้ ใสเริ่มปิติในมหาคุณลที่เราได้ทำผ่านมาก็จะช่วยใจให้ของเรานี่ให้หยุดนิ่งได้แน่นขึ้นนิ่งแน่นนุ่มทวนควรเนียการงานที่จะน้อมใจเข้าไปสู่ภายในได้เพราะทานบารมีที่เราทำผ่านมานั้นเป็นมหาทานบารมีที่ทำไม่ใช่ง่ายยากมาก ในเวลาพิเศษคือวันคล้ายวันเกิดของพระเด็วคุณหลวงปู่ปูคลพบพิจารธรรมกายมาพ้องกันอย่างนี้เนี่ยเราก็ทำจิตให้เรื่อมใสปลื้มบิติใจพอใจเราปลื้มดีแล้ว,ลวเราก็หยุดนิ่งอย่างเดียวนิ่งเรื่อยไปเลยไม่ต้องทำอะไรนอกเหนือจากนี้นะจ๊ะไม่ช้าก็จะได้เข้าถึงพระรัตนาไตรในตัวเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกท่านจะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชากายตั้งอกตั้งใจ,จเจริญสมาธิภาวนานกันให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระัันาตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเียจ๊ะ